พาว ทำไมทางเข้าบ้านพาวถึงได้รกรุงรังอย่างเงี้ย พี่มองไปทางไหนก็มีแต่ป่าทึบ
คือ ที่จริงแล้วอ่ะ แม่พาวทำทางไว้หลายทางนะคะ แต่สงสัยยังไม่เสร็จ พาวก็เลยพาพี่มาทางเนี้ย มันถึงบ้านเร็ว เดี๋ยวพี่ก็บ่นอีกว่าไม่ถึงบ้านสักที ไปกันเถอะค่ะ อ้าว ฝน
เอาพาว เป็นจังไดมาจังไดนี่บ่ได้พ้อกันดนเลย
เขาก็มาแต่กรุงเทพนี่ล่ะ พาผู้บ่าวมาเล่นบ้าน
อ๋อ พอดีเลย ยายผัดแม่โตเลาคือสิดีใจเนาะได้พ้อหน้าลูกเขยแล้ว
พาว คนนี้เป็นใครเหรอ อย่าบอกนะว่าเป็นเพื่อนของคุณ
ก็แค่เพื่อนสมัยเรียนนะคะพี่โจ พี่โจไม่ต้องไปสนใจเขาหรอก ฝน โตนี่ก็ยังคือเก่าเนาะ ยังเป็นสาวสวนสาวนาคือเก่า จนจังได้ก็จนจังสัน คือบ่ไปหาเฮ็ดงานอยู่กรุงเทพกรุงไทยคือเฮาแหน่
พาว เฮาอยู่แบบนี้ อยู่ในไร่ในสวน เฮาก็พอใจและล่ะ และอีกอย่างหนึ่ง เฮาบ่อยากไปเฮ็ดหรอกงานกรุงเทพกรุงไทยน่ะ เฮาบ่อยากไปไกลพ่อไกลแม่เฮา อยู่แบบนี้เฮาก็มีความสุขดีแล้ว
แม่นบ่ฝน เฮาว่าโตเอาความสุขมาอ้างมากกว่ามั้ง จริงๆแล้ว โตบ่มีปัญญาไปหาสมัครงานดีๆมากกว่า
พาว ความสุขของคนเฮาอ่ะ มันบ่คือกันดอกนะ บางคนเขามีเงิน20 บาท เขาก็พอกิน แต่บางคนเขามีเงิน100เขาก็ใช้ได้2-3มื้อ แต่ว่าบางคนมีเงิน1,000ก็ใช้ได้แค่มื้อเดียว ความสุขของคนเฮาอ่ะ มันบ่เหมือนกันทุกคนหรอกนะ
พาว นี่เพื่อนคุณกำลังพูดอะไรอยู่เนี่ย ผมฟังไม่รู้เรื่องเลย ผมบอกคุณแล้วใช่ไหมว่าอย่าไปคบเพื่อนที่ไม่มีหัวนอนปลายเท้าแบบเนี้ย มันเสียภาพพจน์นักธุรกิจแบบผมหมด
พี่โจ พาวก็บอกแล้วไงคะ ว่าเขาไม่ใช่เพื่อนของพาว คนแบบเนี้ย พาวไม่คบเป็นเพื่อนหรอก
เออ โตบ่อยากคบเฮาเป็นหมู่เฮาก็บ่ว่าอิหยังโตดอกพาว แต่ว่าก่อนที่โตสิเว้าอิหยังออกมาน่ะ ให้โตคิดก่อนเว้าแหน่เด้อ ให้มันสมกับที่โตเรียนมาสูงๆแหน่
อีฝน อีคนจน มึงกล้าด่ากูบ่ มึงสภาพมึงตอนนี้แนะ มีหยังมาเทียบเทียมกูได้
เฮาก็ฮู้ตัวเฮาดีอยู่ดอกพาว ว่าเฮาบ่มีหยังเทียบเทียมตัวใด และเฮาก็บ่เคยไปดูถูกหมู่คนอื่นก่อน แต่ว่าเฮาก็บ่คิดเลยนะ ว่าโตสิเฮ็ดโตร่ำรวยใหญ่ค้ำฟ้าได้ปานนี้
นี่ คุณรู้ไหม ว่าแฟนผมเขาร่ำรวยมาแค่ไหน แม่เขามีที่ดินตั้ง300-400 ไร่ และอีกอย่าง แม่เขายังเป็นผู้ดีบ้านนอก คุณอย่ามาเสอะต่อปากต่อคำกับแฟนผมเลย
แม่นบ่คะ แม่ของผู้สาวเจ้า มีที่ดิน400-500ไร่แล้วก็เป็นผู้ดีเก่าอีหลีบ่คะ
กับแม่นั่นละฝน ในหมู่บ้านนี่มีไผแหน่บ่ฮู้จักแม่เฮา
เอื้อยฝนข่อยมาแล้ว เอาเอื้อยพาวเจ้าคือมาอยู่นี่
อีปู มึงมาเฮ็ดหยังนี่
เอาก็อีแม่นั่นให้ข่อยมาคุยเรื่องเงินกับเอื้อยฝน
อ๋อ กูฮู้ละ อีฝน มึงไปยืมเงินแม่กูไว้แม่นบ่ แม่กูจั่งให้น้องกูมาทวงเงินมึง
โอ้ยเอื้อยพาว ปูกลับไปบอกแม่เด้อว่ามื้อแลงเอื้อยสิเอาเงินเขาไปให้ดอก
กูว่าแล้วอีฝน คนคือมึงนี่ จนจั่งใดก็จนจั่งซั้น จนแฮงจนไปติดหนี้แม่กู พี่โจ เห็นไหมคะ ว่าคนแถวเนี้ยเขาก็เป็นหนี้แม่พาหมดนั่นแหละ
พี่คิดไว้แล้ว ว่าพี่เลือกคนไม่ผิด คนรวยยังไงก็ต้องคู่กับคนรวย ใช่ไหมจ๊ะ
ใช่แล้วค่ะพี่โจ ถ้าพาวไม่รวยจริงนะ พาวไม่กล้าคบกับพี่หรอกค่ะ เดี๋ยวจะเสียภาพพจน์ผู้ดีของพี่
พาว เฮาบ่คิดเลย ว่าโตสิเป็นคนลืมกำพืดได้ขนาดนี้ ไปอยู่กรุงเทพได้บ่กี่ปี ก็มาอวดร่ำอวดรวยแบบนี้
เขาพูดว่ายังไงเหรอที่รัก
ไม่มีอะไรหรอกค่ะ อีนางนั่นมันก็แค่ด่าว่าพาอวดร่ำอวดรวยนะคะ
<laughs> คุณคงจะอิจฉาแฟนผมสินะ คนทำไร่ทำสวนจนๆกระจอกกระจอก คงจะไม่เข้าใจสังคมผู้ดีแบบพวกผม มิน่าล่ะ ชีวิตถึงได้จนอยู่อย่างเงี้ย
เอื้อยพาว ข่อยว่าซุมเจ้าเว้าเกินไปละเด้
อีปู่ มึงเป็นน้องกูเด้ มึงต้องเข้าข้างกู มึงสิไปเข้าข้างมันเฮ็ดหยัง อีฝน มึงก็คือกัน จนจั่งใดก็จนอยู่วันยังค่ำ ยังกล้ามาเทียบบารมีนำพวกกูอีก กาจั่งใดมันก็เป็นกา อย่าสะเอิมมาเป็นหงส์คือพวกกู
พาว เฮายืนฟังโตมาตั้งดนนี่ โตรวยจริง หรือโตแค่อยากอัปเกรดเจ้าของ ไปอยู่กรุงเทพฯมาดน เอาผัวรวยๆมาบ้านนอก โตแน่ใจติ ว่าโตอยากให้ผัวโตเห็นสภาพบ้านโตอีหลี
อีฝน มึงกล้าว่ากูติ อีคนจน อีบ่ได้หนังสือ มึงคือสิอิจฉากูแฮงเนาะ ที่กูได้ดิบได้ดีมาแต่กรุงเทพฯกรุงไทย
ใช่คุณ นี่คุณ แข่งเรือแข่งพายน่ะ มันแข่งกันได้นะ แต่แข่งบุญแข่งวาสนา มันแข่งกันไม่ได้หรอกนะคุณ
เจ้าเงียบปากไปเลยพาว สองมื้อที่แล้วเจ้าจำบ่ได้บ่ เจ้าโทรขอเงินนำอีแม่ อีแม่บ่มีเงิน ลาวก็ดันด้นหาเงินให้เจ้า ย้อนลาวฮู้ว่าเจ้าสิกลับมาเอาเงินมื้อนี้
มึงหุบปากไปเลยนะอีปู กูมาเอาเงิน กูก็มาเอาเงินนำแม่ แล้วมันเกี่ยวหยังกับอีฝน
มันบ่เกี่ยวจั่งใดเลยพาว ก็อีแม่ลาวบ่มีเงิน ลาวก็เลยบอกข้อยมายืมเงินนำเอื้อยฝนไปให้เจ้านั่นเด้ เจ้าฮู้อยู่บ่เอื้อยพาว ว่าแม่ลาวป่วยหนัก ก็มีแต่เอื้อยฝนนี่ล่ะ ที่คอยซ่อยเหลือลาว เงินสิปัวเจ้าของก็บ่มี ก็ยังมาอยากยืมเงินให้เจ้าอีกอยู่ คุณก็เหมือนกัน พี่พาวอ่ะ เขาไม่ได้รวยจริงหรอกนะ คุณก็แต่งตัวดูดี มีการศึกษา ทำไมคุณมองไม่ออกว่าใครรวยจริง หรือรวยไม่จริง เผลอๆนะ พี่พาวอ่ะ เขากำลังหลอกจับคุณอยู่ก็ได้
จริงเหรอพาว ที่น้องคุณพูดมา มันเป็นเรื่องจริงใช่ไหม
พี่โจ ฟังพาวก่อนนะคะ พาวอธิบายได้
ผมไม่ฟังอะไรทั้งนั้น ถ้าคุณไม่รวยจริง เราก็เลิกกัน ขืนผมคบกับคุณต่อไป ผมคงจะอายเพื่อนแย่ ผู้หญิงจนๆแบบคุณ คงเข้าสังคมผู้ดีกับผมไม่ได้หรอก โถ่เอ้ย นึกว่าจะรวยจริง
พี่โจ พี่โจฟังพาวก่อน พี่โจ อีปู ย้อนปากมึงแท้ๆ ผัวกูจึงหนีจากแล้ว
มันบ่แม่นย้อนปากข้อยดอกเอื้อยพาว มันเป็นย้อนโตเจ้านั่นล่ะ
แม่นพาว มันเป็นย้อนโตตัวเองนั่นล่ะ แม่กับน้องลำบากอยู่บ้านสิตาย ยังมาหาอวดร่ำอวดรวย บาปกรรมมันตามทันโตและล่ะ
เอื้อยฝน เงินที่ข้อยจะมายืมเจ้า 100,000 มื้อนี้นะ ข้อยบ่เอาละเด้อ คันสิเอามาให้เอื้อยซั่วๆแบบนี้ คันข้อยสิเอา ข้อยเอาไปรักษาแม่ดีกว่า
ปู โตคิดถืกและล่ะ คันซั้นโตก็เอาเงินเมือนำโลดเด้อ 100,000 เอาไปรักษาแม่โตซะ บ่ต้องฟ้าวเอามาให้เอื้อยดอก เอื้อยบ่ได้ฟ้าวใช้หยัง
เอื้อยฝน ข้อยขอบใจเจ้าหลายๆเด้อ เอื้อยพาว เจ้าบ่ต้องเข้าเมือบ้านดอกเด้อ เดี๋ยวข่อยสิบอกอีแม่ว่าเจ้าบ่ได้มามื้อนี้ ข่อยย้านแม่เสียใจ เพราะว่าแม่เลาบ่นว่าอยากเห็นหน้าลูกเขยแฮง
อืม กูบ่เข้าไปดอก กูคือสิบ่มีหน้ากลับบ้านนั่นล่ะ กูสิกลับกรุงเทพกรุงไทยกว่าพู้น
พาว อย่าหาว่าเราสอนเถาะ แต่ในฐานะที่เราเคยเป็นหมู่กัน พฤติกรรมอวดร่ำอวดรวยแนวนี้ พอเซาก็เซาเด้อ การที่เราลืมกำพืดเจ้าของ ในวันที่เราลำบากมาจริงๆ สิบ่มีไผยื่นมือเข้ามาช่วยเราเลย แต่ถ้าโตกลับโตกลับใจ เราสองคนก็พร้อมที่สิให้อภัยโต เพราะว่าจั่งใดเราก็เป็นหมู่กันคือเก่านั่นล่ะ
ฝน เราขอโทษเด้อ ปู เอื้อยขอโทษเด้อ
บ่เป็นหยังดอกเอื้อยพาว ข่อยให้อภัยเจ้า